ดราม่าพปชร
เขายังไม่จบนะดูท่าทางจะยังไม่จบ
ผมว่าจนแล้วล่ะใกล้แล้วล่ะใกล้ละใกล้ละ
ใกล้ละ ใกล้ไคลแม็กซ์แล้วเดี๋ยวรอ
ผม ว่าใกล้ไคลแม็กซ์แล้วล่ะเมื่อวานสนุก
ค่ะ
เรื่องของเรื่องนะเขย่าขวดแค่30วินาทีจริงๆอยู่ๆสมาชิกใหม่ของพปชร
ค่ะ
คุณสามารถเจนชัยจิตวณิช แต่จะบอกว่าใหม่มันก็ไม่ใช่สีทีเดียว
ใช่ค่ะ
คุณสามารถเคยอยู่พรรคพปชรมาก่อน
ค่ะ
สมัยลุงตู่ คุณสามารถก็เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี
ใช่ค่ะ
ประจำกระทรวงยุติธรรม
มีตำแหน่งนะมีบทบาทด้วยนะตอนนั้น
เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินสมัยที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินอยู่กระทรวงยุติธรรม
เป็นรมว.ยุติธรรมนั่นเอง
รัฐบาลลุงตู่
ใช่บทบาทสำคัญเลยหลายคนเนี่ยรู้จักคุณสามารถก็ตอนนั้นแหละ
เพียงแค่มันเกิด บางเหตุการณ์ที่ทำให้คุณสามารถต้องเอาตัวเองออกจากพรรคพปชร
ค่ะ
หายจากหน้าข่าวไปนาน
ค่ะ
กลับมาอีกทีขึ้นหน้าหนึ่งอีกทีปรากฏ กลับเข้าไปเป็นสมาชิกพรรคพปชร
โฆษก
แต่กลับมาเที่ยวนี้ฉูดฉาดจริงๆ
ค่ะจัดใหญ่ด้วยนะเขาเรียกว่าจัดใหญ่ไฟกระพริบเลย
เล่นเต็มจนกระทั่งคนภายนอก
ค่ะ
ที่ไม่ได้ติดตามข่าวการเมืองอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
สำคัญผิดเข้าใจไปว่าสามารถเจนชัยจิตวณิชเป็นกรรมการบริหารเป็นแกนนำของพปชรเพราะสามารถออกมา
ค่ะ speaking อะไรต่างๆที่มินบอกทิศทาง
speaking ในประเด็นที่ไปพันกับภาพใหญ่ไปพันกับทิศทาง
ของพรรค
ไปพันกับนโยบาย
ใช่ไหม ของพรรคเขา
ของพรรคพปชร
ซึ่งมันเรื่องใหญ่นะพปชรตอนนี้ร่วมรัฐบาลอยู่นะ
มันก็เกิด อาการอกแตกกัน ภายในพรรคพปชรโดยเฉพาะกวนของผู้กองธรรมนัส
ใช่แล้วนะกวนนั้นสสด้วย
ต้องเข้าใจนะ
ค่ะ
ผู้กองธรรมนัส เขาวิจารณ์กันว่าตัวอยู่พปชรแต่ใจอยู่เพื่อไทย เมื่อสามารถเจนชัยจิตวณิชลุกขึ้นมาขย่มรัฐบาล เอาอิงภาพของลุงตู่ไปขย่มรัฐบาลอิงภาพของลุงตู่ไปวิจารณ์การทำงานของนายกเศรษฐา
ค่ะ ค่ะ
คนที่ร้อนที่สุดก็คือผู้กองธรรมนัส
ไม่ใช่พลเอกประวิตรนะ
ถูกต้อง
<laughs> ไม่ใช่พลเอกประวิตรนะไม่ใช่หัวหน้าพรรคนะ
นี่ก็คือที่มาของความวุ่นวายก็เริ่มมีการจุดกระแสกันในกลุ่มสสพปชรไอ้หมอนี่เป็นใครวะพวกเราพร้อมใจกันยินยอมที่จะเดินตามคนที่ชื่อสามารถจริงหรือไม่
ไม่ได้
ไปพูดซะอย่างกับว่าซะอย่างกับจะเป็นหัวหน้าพรรคประมาณนั้น
<laughs>
อะไรประมาณนั้นมันก็เกิดการปะทะกันตลอดนะครับ จำได้ใช่ไหมครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานตอนเช้าเลยนะฮะตอนเช้าเลย
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้
เมื่อวาน31กรกฎาคมคุณสามารถเจนชัยจิตวณิช มาระเบิดเถิดเทิงในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ใช่แล้ว
ความตอนหนึ่ง คุณสามารถ เปล่งคำโตๆ
ค่ะ
คนที่จะปลดผมได้มีคนเดียว
ค่ะ
ก็คือ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคแค่โทรบอกนิดเดียวแหละคลิกเดียวแหละเดี๋ยวไปเลย
เย็นวันนี้ พูดเช้าเมื่อวานนะ
เย็นเมื่อวาน แปลว่าคือเย็น 31
พูดเช้าเมื่อวาน เย็นวันนี้ก็คือเย็นเมื่อวาน
ค่ะเย็น31 กรกฎาคม
เย็นวันนี้ผมจะขนสส3คันรถไปพบ ลุงป้อมที่บ้าน
บิ๊กป้อม
ไปพบลุงป้อมที่บ้าน
ใช่3คันรถนะ
3คันรถ
รถใหญ่รถเล็กเนี่ย
ถามว่าสสพรรคไหนไม่ตอบ
ไม่ตอบเป็นความลับเป็นความลับ
ถามว่า อดีตสสหรือสสปัจจุบันขอสอบทานขอคำยืนยันชัดๆคุณสามารถมีคำโตๆสสในสมัยนี้นี่แหละ จะขนไป3คันรถจะไปหาลุงป้อมที่บ้าน
ค่ะ
เป็นการ เบ่งกล้ามโชว์ เป็นการเบ่งกล้ามโชว์
ค่ะ
โอเค ปรากฏว่าพอตกช่วงกลางวันหลังรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ค่ะ
ปรากฏว่าใน Facebook ของไผ่ลิก
เขาเป็นกรรมการบริหารพรรคด้วยนะ
สายตรงผู้กองธรรมนัส
ค่ะ
ไผ่ ลิกค์ ก็ได้โพสต์ข้อความและได้โพสต์ภาพใน Facebook ของตัวเองไปดูกัน
ค่ะเหมือนตอบโต้อ่ะเหมือนตอบโต้ชัดเจน นี่คือภาพ
โพสต์ภาพ ในภาพนั้นประกอบด้วยพปชร.รวมทั้งสิ้น30 31
ใช่30บวก1 30 สสบวก1
ในภาพที่โพสต์นั้นประกอบด้วย30สสพปชร.
ค่ะ
และอีกหนึ่งระดับรองหัวหน้าพรรคที่ไม่ได้เป็นสส
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นจึงกลายเป็น30บวก
ใช่ค่ะ
1ในภาพนี้ประกอบด้วย31ชีวิต
ใช่ค่ะ
หัวโต๊ะ ชัดเจน ผู้กองธรรมนัสนั่งคู่อยู่กับสันติพร้อมพัฒน์
รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข
โอเค ขณะเดียวกันก็มีคำบรรยายภาพ
ค่ะ
บรรยายว่า
คำบรรยายสั้นๆดังต่อไปนี้นะคะไม่กี่บรรทัดเองบอกว่าพวกเราพี่น้องพรรคพลังประชารัฐอยู่รวมกันกันเป็นหนึ่งเดียวยืนยันไปในทิศทางเดียวกันปลดแน่นอนคนที่สร้างความวุ่นวายครับเซ็นกันทั้งพรรคทุกคนครับปรเพิ่งถ่ายรูป เพิ่งถ่ายเมื่อตอนเที่ยง30
เขาคงถ่ายกันที่
ค่ะ
ไหนไม่ทราบนะสภาป่ะ
สภา
สภาใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องสภาค่ะ
เขาถ่ายกันที่สภา
ค่ะ
เมื่อวานวันพุธมีประชุมสภา
ค่ะอยู่สภา
เขาไปเจอกันเขารวมกันที่สภาเขาถ่ายรูป30สสกับอีกหนึ่งแกนนำพรรค
ใช่ รองหัวหน้าพรรค
ก็คือสันติพร้อมพัฒน์
ใช่เป็นรัฐมนตรีด้วย
โชว์ให้เห็นโชว์ปึก
ปึกปึกปึกตอบโต้แหละถ้าพูดง่ายๆใช่ไหม
ภาษาจิโกเขาเรียกว่าโชว์ปึก ขย่มสามารถเจนชัยจิตวณิชหยุดไม่หยุด
เกทับเลยอันนี้ของจริงนะมีรูปมีหน้ามีตามีสสด้วย
ประกาศจะขน30 ประกาศจะขนสส3คันรถไปหาลุงป้อมที่บ้านใช่ไหมโชว์ซะเลย
3 คันรถ ค่ะ อันนี้โชว์หน้าโชว์ตาด้วยเปิดหน้าเปิดตาด้วย
ผมเนี่ยของจริง แต่น่าตั้งข้อสังเกตนะพปชร.เนี่ยเขามี40สส
ว่า ใช่ค่ะรวมทั้งหมดค่ะ
ถ่ายรูปโชว์พลังถือหางฝั่งผู้กองธรรมนัส30ใช่ไหมครับ
แล้วหายไปไหน10อ่ะ
ยังเหลืออีก10
ขาดอีก10เลย
ยังเหลืออีก10ไปดูสักนิดสิครับว่า10 สสพปชรที่อยู่นอกเฟรมธรรมนัสสันติประกอบด้วยใครบ้าง
อยู่ไหน ดูหน้าดูตาเลยก็จัดกลุ่มกวนได้ชัดเจนแน่นอนค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะหัวหน้าพรรคนะคะเป็นสสบัญชีรายชื่อ
คนที่หนึ่ง
คุณตรีนุชเทียนทองสสสระแก้วคุณเพชรภูมิอาภรณ์รัตน์สสกำแพงเพชรคุณจักรรัตน์พัวช่วยสสเพชรบูรณ์คุณโชติวุฒนาคมานุสรณ์สสสิงห์บุรีคุณชนพัฒน์นาคสั้วสสสงขลาคุณขวัญเรือนเทียนทองสสสระแก้วคุณอัครแสนคีรีโรวีระสสชัยภูมิคุณปริญญาเลิกรายสสกำแพงเพชรและคุณกระแสตระกูลพรพงศ์สสหนองคาย
สังเกตไหมครับ10สสที่อยู่นอกเฟรมไม่ได้ถ่ายรูปร่วมกับธรรมนัสสันตินะครับ
ค่ะ
ก็จะประกอบด้วยกลุ่มสระแก้ว
ค่ะ
กลุ่มกำแพงเพชร อ่ะโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะโอเคก็เอ่ยชื่อกันไปแล้ว
แล้วก็มีสสสิงห์บุรีหนองคายชัยภูมิ
ก็เอ่ยชื่อกันไปแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
ค่ะ แปลว่าเขาแบ่งขั้วกันนะสิพรรคนี้
ก็น่าสนใจนะ
ค่ะ
ก็น่าสนใจนะ แสดงว่าขั้วของผู้กองธรรมนัสกลุ่มสภาพสสพปชรได้เกินครึ่งพรรคหรืออย่างไร
ก็ส่วนใหญ่ 30ไงถ้าดูแบบนี้ใช่ไหม
แต่จริงๆ17นะ
จริงๆที่เป็นกลุ่มเขาจริงๆใช่ไหม
จริงๆกลุ่มเขา17เข้าใจว่าจะมีกลุ่มของสันติพร้อมพัฒน์มาบุกด้วยหรือเปล่า
ค่ะเห็นคุณสันตินั่งอยู่
และอาจจะมีนกแลอยู่บางคนที่มาผสมลงด้วย
ใช่
โอเคผสมกันไปประมาณแต่ใน30เนี่ย
ผสมกัน
เลือดกษัตริย์จริงๆเนี่ยมันก็แค่หน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์จริงๆมันก็แค่17
ค่ะ 17ที่เป็นอยู่ฝั่งร้อยเอกธรรมนัสจริงๆ
อีก13ก็มาจากขั้วของคุณสันติพร้อมพัฒน์แล้วก็นกแลบางส่วน
นกแลนั่นแหละไม่สังกัด
กระมัง
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับแต่ข้อที่น่าตั้งข้อสังเกตนะเมื่อวาน คุณศิระเจนจาคะ
จำชื่อนี้ได้กันได้ใช่ไหมคะ ยังรู้จักกันใช่ไหม
อยู่ๆก็พรวดออกมา อยู่ๆคุณศิระก็ผสมลง
ค่ะ
ถือหางฝั่งผู้กองธรรมนัส
ชัดเจน
ออกมา speaking ถล่มสามารถเจนชัยจิตวณิชเสียยับเยิน
ค่ะ
ไปฟังบางวรรคบางตอนกันสักนิดสิครับ
เชิญค่ะ
นี่ระหว่างลูกศิษย์วัดกับ ระดับรองเจ้าวาดวัดเนี่ยมันจะมีพลังยังไงบางคนละศีลไม่เสมอกัน นะครับ ศีลไม่เสมอกัน คนละชั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เจ้าวาดต้องไล่ไอ้ลูกศิษย์วัดคนนี้ที่ลามปามรองเจ้าวัด ออกจากวัดได้ละนะครับอ้างว่า มีสสอยู่ในมือเนี่ยสมัยนั้นก็อ้าง ไม่มีหรอกเราเองไม่ใช่สส ยังรู้จักว่าสสคืออะไรสสคือตัวแทนประชาชน นะครับมาจากประชาชนตัวเองมาจากไหน นะแล้วตั้งตัวเป็นใหญ่เนี่ย นะอย่าไปฟัง
โอเคประมาณนี้
แรงเนอะ
สรุปนะอยู่ๆคุณศิระก็พรวดออกมาถือหางฝั่งผู้กองเล่นข้างผู้กองถล่มสามารถเจนชัยจิตวณิช
ใช่
เปรียบสามารถเป็นแค่ลูกศิษย์วัด
ให้เจ้าวาดไล่ออกได้ละ
และก็เปรียบผู้กองธรรมนัสเป็นรองเจ้าอาวาส
ค่ะ
ลูกศิษย์วัดลามปามรองเจ้าอาวาสอย่างนี้
ค่ะ รองเจ้าวาดต้องทำไง
เจ้าอาวาสต้องไล่ออก
ใช่ค่ะต้องถูกขับออกจากพรรค
อย่างนี้เจ้าอาวาสต้องไล่ออก <laughs> สุดยอดเหมือนกันนะฮะ
ชัดเจนเลยนะ
แต่คราวนี้เนื่องมาจากว่าคุณสามารถเนี่ยแกประกาศในรายการเจาะลึกทั่วไทยเช้าวันนั้นว่าตกเย็นๆก็คือเย็นเมื่อวาน
ใช่จะขนสส
จะ ขนสส3คันรถ เป็นสสสมัยนี้ไปพบ
ไปพบบิ๊กป้อม
บิ๊กป้อมที่บ้าน
ค่ะ
เช้าวันนี้ทีมข่าวของเจาะลึกทั่วไทยก็ต่อสายไปที่คุณสามารถ ยิงคำถามแรกตกลงเย็นเมื่อวาน ขน3 คันรถ
ได้พาสสไปเจอลุงป้อมไหม
ขน 3คันรถไปเจอลุงป้อมเปล่าแกก็ยืนยันว่าแกขน
แกยืนยันว่าขนจริงๆแต่จุจุยังปิดเป็นความลับ
ไปเจอลุงป้อมที่บ้านถามต่อบ้านไหน
ไม่ใช่บ้านป่ารอยต่อ
บ้านไหนบ้านส่วนตัว
แต่ไม่ใช่บ้านป่ารอยต่อ
แกก็บอกว่าบ้านหลังไหนแกขอปิดไปก่อนประทานโทษถ้าบ้านส่วนตัวของลุงป้อมมีหลังเดียว
ค่ะ ค่ะที่ไหนคะ
หมู่บ้านกฤษดา
อ๋อหมู่บ้านกฤษดา
คลองสามวา
ค่ะ
คลองสามวา
ค่ะ
โชคชัยศรีเป็นบ้านของน้องชาย
ค่ะ
ลาดพร้าว71เป็นบ้านพ่อบ้านแม่
ใช่อันนั้นรับรู้กัน
บ้านของตัวเองอยู่คลองสามวาหมู่บ้านกฤษดา
มันก็หลายบ้านเนอะ
แต่เซฟเฮาส์หรือวอลลุ่มอยู่ที่บ้านพักบ้านป่ารอยต่อ
ค่ะ
ชัดเจน
แต่เมื่อวานเขาบอกไม่ได้เจอที่บ้านป่ารอยต่อ
ซักมากไปกว่านั้นคุณสามารถขอเก็บเป็นความลับเก็บก็เก็บ
ไม่บอก ค่ะ
นาทีนี้เราจะต่อสายไปที่
คุณไผ่ ลิกค์ค่ะสสกำแพงเพชรนะคะเป็นกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณไผ่ฮะ
สวัสดีค่ะคุณไผ่คะ
สวัสดีครับพี่ดนัยพี่อมรรัตน์ครับ
ครับ
ค่ะ
ถามคุณไผ่นิดนึงเมื่อวานเอา30สส มาถ่ายรูปร่วมกัน ต้องการอะไรครับต้องการโชว์ปึกเพื่อที่จะส่งสัญญาณเตือนไปที่คุณสามารถหรือต้องการจะส่งสัญญาณไปถึงลุงป้อมหัวหน้าพรรคครับ
ลุงป้อม ให้จัดการซะ
กลับเรียนอย่าง ต้องกลับเรียนอย่างนี้ฮะเมื่อวานเนี่ยคือมันมีโหวตสำคัญ แล้วเราก็อยู่กันในสภากันทั้งหมดนะครับก่อนหน้านั้นก็มีการมานั่งพูดคุยกันถึงเรื่องนี้จริงๆเราประชุมกันเรื่องนี้ ก่อนหน้านั้นวันหนึ่งแล้วแล้วก็เราก็มีมติออกมาแล้วมันไม่ใช่เฉพาะสสครับแต่นั้นมันรูปเฉพาะสสอย่างเดียว
ครับ อืม
มันมีกรรมการบริหารพรรคซึ่งคุยกันหมดทุกคนแล้วครับ
อืมอืม
ในเรื่องนี้ที่เมื่อวานคุยกันแล้วก็เราก็อยากจะให้แสดงถึงความชัดเจนว่าพรรคเราเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันเพราะมันมีกระแสออกมาว่าแบ่งข้างแบ่งฝ่ายแบ่ง
อืม อืม
ซึ่งมันไม่ได้เป็นผลดีต่อพรรคครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับครับถามอีกครั้งหนึ่งคุณไผ่ชักภาพ30สสโชว์ปึกมันโชว์แน่ๆโชว์ปึกโชว์ความเป็นเอกภาพ ไอ้โชว์กันอย่างนี้ต้องการจะส่งสัญญาณ ไปหยุดสามารถเจนชัยจิตวณิชหรือต้องการจะส่งสัญญาณไปที่หัวหน้าพรรคลุงป้อม
หรือ
ไปเบรกไปตบปากสามารถเขาซะหน่อย
ก่อนทำคุยกับลุงป้อมอะไรหมดแล้วครับ ครับได้บอกก่อนแล้วครับ
ได้บอกกับลุงป้อมบอกว่า
ได้ คุยแล้วว่าหลักการของเราเนี่ยหลักการจะเป็นยังไงว่าถ้าไม่หยุดนะเราจะทำอย่างนี้นะได้คุยกันแล้วครับ
อ๋อครับได้บอกกับลุงป้อมแล้วว่าถ้าสามารถไม่หยุดหรือไม่มีใครหยุดสามารถ
ต้องปลด <chuckles>
ทั้ง 30 สสเขาจะเข้าชื่อกันเพื่อที่จะปลดใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับสามารถ ถ้าคุณสามารถไม่หยุดจะทำอย่างนี้ครับ
อ๋อไปบอกกับลุงป้อมว่าถ้าสามารถไม่หยุดจะทำอย่างนี้
อืม
ครับ
ทีนี้การ
คือ การจะทำเนี่ยมันต้องมีกรรมการบริหารพรรค
ใช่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 
ตอนนั้นคือเรื่องสำคัญนะครับ
ใช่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 
ถึงจะทำได้
ค่ะ
แต่ว่า
ใช่
สสเนี่ยคือเหมือนจริงๆแล้วทั้งหมดแหละครับไม่
ครับ
ได้แม้แต่เพียงแต่ว่าณเวลานั้นตอนที่อยู่ในห้องคุยกันเนี่ยอยู่ด้านแล้วก็มีคนที่นั่งอยู่ในด้านนอกด้วย
ครับ
คือในด้านนอกเวลาประชุมเราต้องนั่งด้วยไง
ครับ
ก็มีทั้งนอกมีทั้งในแต่ว่าทั้งหมดก็ไม่ได้มีอะไรฮะก็คือเราก็ไม่ได้ใช้ไม้แข็งขนาดว่าเอ้ยปลดทันทีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ ครับขอให้หยุด
คือด้วยส
ขอให้หยุด
อืม
ถานะเขาเป็นแค่
สมาชิก
สมาชิกเฉยๆแล้วเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่า
สมาชิกเฉยๆอืม
มันเป็นยังไงแค่นั้น
ครับ ครับครับเอากันอย่างนี้ก็แล้วกัน เมื่อวานที่ชักภาพ30สสโชว์ปึกโชว์ความเป็นหนึ่งเดียวกันนั้นนะครับด้านหนึ่งก็ต้องการส่งสัญญาณไปที่สามารถด้วยแต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นการตอกย้ำกับหัวหน้าพรรคด้วย สามารถต้องหยุดถ้าไม่หยุดมันก็คงจะต้องมี action อะไรกันบางอย่างอันนี้ตรงนี้เข้าใจได้แต่ที่เขาตั้งข้อสังเกตกันมีอีก10สสที่ไม่ได้เข้ามาร่วมเฟรมกับผู้กองธรรมนัสกับคุณสันติพร้อมพัฒน์ และเมื่อไล่ชื่อทั้ง10สสที่ไม่ได้มาชักภาพร่วมกันไม่ได้ร่วมโชว์ปึก ปรากฏว่าก็เป็นกลุ่มใหญ่ๆเป็นกลุ่มที่แข้งโตๆในพลังประชารัฐทั้งนั้นนะเช่นกลุ่มของคุณชัยวุฒิกลุ่มของคุณตรีนุช อะไรดังนี้เป็นต้นนะฮะอธิบายตรงนี้อย่างไรทำไมอีก10ไม่มาโชว์ปึกด้วย
ก็ผมบอกแล้วครับว่า บางคนเขาก็นั่งอยู่แล้วก็มีสองท่านเนี่ยกำลังติดธุระในพื้นที่
อ๋อโอเค
คือ มันมีรายละเอียดแบบปลีกย่อย
อืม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 
คือเรา
อืม
ก็นั่งอยู่ในนั้นไม่มีฮะตอนนี้
อืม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 
ผมว่าแบบนี้คือการันตีว่า มันเป็นเอกภาพแล้วมันมาในทิศทางเดียวกันวันนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
เราก็ยังยืนยันอยู่ว่า
ครับ
เราทำงาน อยู่ในรัฐบาล
ครับ
นะครับโดยการนำทีมของท่านนายกเศรษฐา
ครับ
นะครับเราก็ยังไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ
ครับ
อืม
ครับครับ
คือสิ่งที่ทำเวลาทำออกมาเนี่ยมันทำให้คนที่อยู่หน้างานเนี่ย ทำงานยาก และเขาก็ไม่ไว้ใจเรา
อืม อืม
นะครับเราสิ่งนี้พวกนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นและต่อไปเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้
อืม
เราจะร่วมรัฐบาลกับใครเนี่ย
อืม
อืม
มันจะทำให้ลำบากผมว่าเวลาสัมภาษณ์หรืออะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ผมดูปฏิกิริยาของพี่ดนัยอ่ะ
ครับ
พี่ดนัยก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วมันไม่ควรทำแบบนี้
ครับ ครับครับครับแต่คราวนี้คุณสามารถแกก็
อืม
วิจารณ์มาคำหนึ่งแกบอกว่าการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ
ไม่ใช่ เป็นลูกไล่ เมื่อไม่ใช่พรรคลูกไล่อะไรที่มันมีปัญหามันก็ควรจะกล้าพูดอะไรกันบ้างมุมนี้รับฟังได้ไหมครับ
ปัญหาคืออะไรครับถ้าเขาพูดทางปัญหามาผมว่าทุกคนอยากรับฟังนะ
อืม
ถ้าเขาพูดมาว่านโยบาย ไล่ละพันของเราไม่ดี
ครับ
ผมก็พร้อมรับฟังแต่ตอนเนี้ย อันนี้ถูกต้องก็ไม่มีอะไรเนี่ยฮะเขาพูดว่าเขาพูดในนัยยะที่เขาพูดมาเขาพูดมาว่าอะไรเขาพูดมาว่าเอ้ยเดี๋ยวจะโดนปลดนะมันเกี่ยวอะไรการทำงานรัฐบาลครับ
ครับ อืม ครับ
มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องพูดอะฮะ และถึงถ้าเขาจะทำแต่ผมบอกว่าไม่มีการทำนะไม่มีการทำอย่างนั้นแต่ถ้าเขาทำอ่ะเขาก็ไม่ควรที่จะออกมาประกาศ
อืม อืม
คนเสียหายคือลุงป้อม
อ๋อหมายถึงไปวิจารณ์ว่านายกเศรษฐาโดนถอดถอนแง่แง่อะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ถูกครับถูกครับแล้วก็นี่
ไปพูดอย่างนี้ได้อย่างไรว่างั้นเถอะ
อืม
แล้วก็จะมารวมเสียงเพื่อจะตั้งกันอย่างนี้มันหลักการเนี่ยมันไม่มีใครทำอย่างเงี้ย
อ๋อจะมาตั้งแก๊งจะมาตั้งแก๊งจะรวมเสียงสสจะตั้งกลุ่มจะตั้งแก๊งประมาณ
อืมจะ รวมเสียงจะแยก อืม
แล้วก็จะไปเอาลูกของ
นั้น
บ้านนั้นมาลูกของบ้านนี้มา
อ๋อสวตัวตึง
B30 ใครเขาทำกันครับผมถามจริงๆ
อืม
อืมอืมอืมเฮ้ยตกลงที่แกบอกว่าเย็นเมื่อวานนะที่แกบอกว่า แกจะขนสส3คันรถไปหาลุงป้อมที่บ้านตกลงได้ข่าวไหมครับว่าแกขนไปได้จริงหรือเปล่าแล้วขนใครไป
อืม
พี่นายครับถ้าสสในพรรครู้
ฮะ ฮะ
ก่อนเนี่ยว่าจะมีอะไรอย่างนี้เนี่ยเขาจะออกมาโบยกันทำไมครับ
ฮะ เออ
เขาไม่มีใครรู้เลยครับมันเป็นการทำของเขาคนเดียว
เออ
นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วแต่ผมอะ อยู่กับลุงป้อมมาก็จำนวนสักพักหนึ่งอะลุงป้อมแกเวลาใครพูดอะไรถ้ามันมีการพูดจริงๆอะแกไม่ได้มาเป็นคนมาแบบออกความคิดอะไรอย่างนี้หรอกฮะ
อืม อืม
เขาก็จะอไปหรือว่า
อืม
ถ้ามันไม่เสียหายหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีนะผมต้องขีดเส้นใต้ว่ามันถ้ามันมี
อืม อืม
เราทำงานกับผู้ใหญ่มาเยอะเรารู้ว่า
อืมอืม
สไตล์ใครเป็นยังไงครับ
ค่ะ
อืมครับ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 
นะฮะ ผมว่าบางทีเขา
ถ้ามันมี
เขารู้ว่าเป็นแบบไหนแต่ผมว่ามันไม่มีเพราะงั้นถ้าสสคนไหนรู้หรือมีการที่จะทำอะไรอย่างนี้จริงๆอ่ะมันจะไม่ออกมาในกลุ่มไลน์แบบนั้นแน่นอน
อืม
โอเคโอเคเอาเป็นว่าคุณไผ่ เชื่อว่าไอ้ที่บอกว่าจะขนสส3 คันรถไปหาลุงป้อมที่บ้านเย็นเมื่อวานมันไม่จริงเชื่อว่าไม่มีถูกไหมฮะเชื่อว่า
อืมไม่เชื่อ
ไม่อันนั้นผมตอบไม่ได้อัน
ไม่มี อ่า
ค่ะ
นี้ผมตอบไม่ได้ผมจะ
ไม่แต่ส่วนตัวเชื่อว่ามีไหมเขาจะสามารถหาสสได้ขนาดนั้นแล้วไปเจอลุงป้อมไหมคะ
ถ้าเป็นสสก็คงไม่ใช่สสในพลังประชารัฐครับ
อ๋อ
อืม
อืม
โอ้โห
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยอย่างผมเนี่ยอยู่ในกรรมาธิการงบประมาณถึง 4 ทุ่ม
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนเลิกอะเขา 6 โมงเย็นแล้ว
ครับ
ผมว่าไม่มีเหตุการณ์แบบนั้น
อืม
ในตรงนั้นครับ
อืม
ค่ะ
สมมติว่าถ้าเป็นสสพรรคอื่นก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเอาสสจากพรรคไหนไปหาลุงป้อมตั้ง3
มาตั้ง30
คันรถนะฮะ
เออ
คือวันนี้ ถ้าจะไปบอกว่าจะไปเอาสสผมเนี่ยผมคุยกับพรรคก้าวไกลนะ
ฮะ
ค่ะ
ที่มีสสจะออกบ้างไหมเนี่ย
อืม
เขาก็บอกมาว่าคุยกันแบบเราทำงานร่วมกันเรานั่งคุยกันเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็คงมีแต่คงไม่เยอะเหมือนเดิมอ่ะมันมีบทเรียนอะไรเขาก็พูดในความมุมมองของเขาออกมาเราก็นั่งคุยกันนั่งถกกันนะฮะ
เพราะว่า อืม
ครับ
ค่ะ
ผมก็เชื่อว่าถ้าจะมาสักครึ่งพรรคเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้
ครับ
อืมคิด
เขาวันนี้ก้าวไกลเดินเกมการเมืองอ่ะผมว่าวันนี้จะชวนเขาร่วมรัฐบาลไม่ว่าท่าไหนเขาไม่ร่วมแล้ว
โอเค
เขาหวัง
ค่ะ
ใช่
ข้างหน้าแล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามันเกมมันไปไกลเกินและเกินกว่าที่เขาจะย้อนกลับมาร่วมรัฐบาลถูกไหมฮะ
อืม เลยจุดละ
ใช่ฮะแล้ว
มันเลยจุดละเกมมัน
อืม อืมเลยจุดละอืม
เขาเหลือเวลาอีก2
ไปไกลเกินแล้ว
ปีเนี่ยเขาเดินเกมว่าครั้งหน้าเขามั่นใจว่าเขาได้แต่ผมไม่ได้บอกว่าเขาได้นะเดี๋ยวต้องคุยกันให้ชัดก่อนว่า
ค่ะ หวังผลครั้งหน้า ค่ะ ค่ะ
เกมเราอยู่ในสภาเราคุกอยู่เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรจะต้องเกิดอะไรจะไม่เกิด
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่เรารู้เราก็ไม่ต้องมานั่งพูดเพราะการพูดเนี่ยสมมติเรารู้แล้วมันจะเกิดเราพูดก่อนมันจะทำให้มันไม่เกิดนะครับ
ครับ
อืม
ครับครับนี่ถามคุณไผ่จริงๆเถอะ จริงๆสามารถเขาออกจากพรรคไปแล้วใครไปดึงเขากลับหรือใครจูงมือเขากลับมาเนี่ย
อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับ ผมว่าการทำงานแบบนี้มันอาจจะมีช่วงเวลาทำให้บทบาทมันอาจจะมากขึ้นหรือน้อยลงเนี่ย
อืม
มันก็อยู่กับช่วงเวลานะฮะ
อืมอืม
ช่วงไทม์ไลน์ณวันนี้เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งฮะว่าสสเนี่ยทำงานตอนนี้หนัก นะครับเพราะมันมีทั้งงบประมาณมีทั้งและงบประมาณมันเข้ารัวครับ
อืม อืม อืม
มันเข้าสองอันติดเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดช่องว่างอะไรที่ทำให้เขาเข้าไปบ่อย
อืม อืม
นะครับผมว่าและจำนวนสสตอนนี้มันน้อยลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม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 
ครับผม
เข้าไปบ่อยหมายความว่ามันเกิดช่องว่างภายในพรรค
ใช่ครับ คืองานด้านนอกเราทำเยอะ
มันเยอะ
ค่ะ
มันเยอะจริงๆตอนนี้ต้องยอมรับว่ามันรัวมากเพราะว่า งบประมาณ2 ครั้งเนี่ยคนที่มาเป็นงบประมาณมันก็เป็น10 กว่าคนแล้ว
โอเคเข้าใจ
และมีกรรมาธิการใหญ่ๆเนี่ยที่ไม่ว่าจะ
อืม
Entertainment Complex เรื่องอะไรใหญ่ๆอ่ะมันเยอะและประกอบกับว่าเรามีส่วนหนึ่งไปเป็นรัฐมนตรีด้วย
ครับ ครับครับ
รัฐมนตรีเนี่ยตอนนี้เราดูกระทรวงที่จำเป็นกับพ่อแม่พี่น้องมากที่สุดก็คือกระทรวงเกษตรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
พอเราดูกระทรวงเกษตรคนก็ไปทำงานกันพอสมควรนะ
โอเคเข้าใจละเข้าใจละความหมายของคุณ
อืมถูกกระจายไปทำงาน
ความหมายของคุณไผ่เขาบอกว่าคนในพรรคก็เฮโลกันไปทำงานในสภาเฮโลกันไปทำงานในรัฐบาล
ในกระทรวงอืม
ไปไปมามามันเกิดช่องว่างช่องโหว่ในภายในพรรคภายในบ้านป่ารอยต่อคุณสามารถก็แทรกตัวเข้าไปเฝ้าเช้าเฝ้าเย็นเฝ้าจนกระทั่ง
ครับ เลยไม่มีการคุยกัน
หัวหน้าพรรคลุงป้อมก็เอออไปเสียทุกอย่างประมาณนั้นถูกไหมฮะ
ไม่ใช่ลุงป้อมคือลุงป้อมเนี่ยเป็นคนถ้าเวลาใครแบบจะทำอะไรบางทีแกก็ ฟังบ้างไม่ฟังบ้างอะผมเชื่อผมสิผมแบบ มันประมาณนั้นแบบ แล้วลุงป้อมเขาก็ดูตอนเนี้ยผมว่าลุงป้อมโฟกัสที่โอลิมปิกด้วย
อืม
มันเกิดช่องว่างมันมีช่องว่าง
โอเคอืมอืมอืม แต่ว่า แต่ไอ้ช่องว่างตรงนี้ทำให้คุณสามารถ เล่นใหญ่ได้สักขนาดนี้เล่นใหญ่ได้ถึงขนาดนี้เลยนะ
อืม ป่วนเลย <laughs> อืม
คือผมว่าวันนั้นน่ะถ้ามันไม่ได้มีเรื่องเพลงเนี่ยพอมันไม่ได้มีเรื่องเพลงแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่าเราเดินตามใครเนี่ย
ฮะ อืม
พวกผมไม่ออกมามันก็จะไม่ใหญ่ขนาดนี้
อืม
แต่ด้วยการที่เรารู้แล้วเราเข้าเดินเข้าไปในสภาเนี่ยสสเริ่มถามเฮ้ยมันอะไรกันเนี่ย
อืม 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 อืม
พอถามกัน 2-3 ทีเนี่ย เราก็เข้าใจแล้วว่า
อืม
มันก็ควรจะออกมาปรามแล้ว
อืมโอเคเข้าใจ
นะครับไอ้ที่ผมออกมาสไตล์ของผมเนี่ยการที่ออกมาแบบนั้นคือเบา
อืม ครับ
แต่เราพอเราส่งสัญญาณเบาเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องรู้กันแล้วว่า
อ๋อ
ครับ
จะต้องกลับมาคุยกันในพรรคแต่ปรากฏว่าเถียงกันในนั้นเลย
ครับ
อืม
มันแล้วก็บางทีเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคอ่ะ บางทีเวลาคุณจะทำอะไรคุณก็ไม่ได้ไปเถียงอย่างนั้นถ้าเถียงอย่างนั้นเนี่ยผมถามกลับกันว่าคุณดึงคนที่ไม่ได้เป็นสสเข้ามาแต่คุณพยายามไล่คนที่เป็นสสออกไปอย่างเงี้ยมันทำได้อะครับ
อืม อืม อืมอืมอืมโอเค
คุณสมการคุณบวกมาคุณได้251ที่คุณเพ้อฝันออกมาได้251แต่คุณไล่40ออกเนี่ยมันได้จริงๆอะครับ
<laughs> โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจตรรกะตรงนี้ทีนี้ผมก็จะว่าที่คุณไผ่
อืม อืม
ชี้ประเด็นนะว่าไอ้จุดแตกหักจริงๆนะฟังสั้นสุดท้ายจริงๆของคนภายในพรรคพลังประชารัฐก็คือ สามารถครับปล่อยเพลงลุงตู่เริ่ม ลุงป้อมสานต่อไอ้ทำกันอย่างนี้พรรคก็เสียลุงป้อมก็เสียเหมือนเดินตามลุงตู่ทุกคนก็รู้ว่าลุงตู่เป็นเงาของรวมไทยสร้างชาติเท่ากับดิสเครดิตหรือบูลลี่พรรคพลังประชารัฐตรงนี้คือฟังสั้นสุดท้ายถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
โอเคชัดเจนแต่คราวนี้จะจัดการอย่างไรครับลุงไปรายงานลุงป้อมละจะจัดการกันแล้วนะจะปิดปากสามารถกันแล้วนะลุงป้อมสั่งการอะไรอย่างไรหรือไม่บอกให้กระทำอะไรอย่างไรหรือไม่ครับ
อ่ะชัดเจนละงั้นถ้าฟังเหตุผลนี้
เดี๋ยวผมมันมีอีกเรื่องนึงผมขอพูดนิดนึงฮะ
ได้
อ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยเชิญค่ะ
คือและเรื่องการเปิดตัวอันนี้ค่อนข้างเซนซิทีฟมาก
การเปิดตัว
เพราะวันนี้
เปิดตัว
คุณมาเปิดตัวใครสักคนเนี่ยในพื้นที่ที่เขาก็จะมีคนที่ลง
ค่ะ
อยู่
อืม
นะครับแล้วพอการเปิดตัวเนี่ยบางคนนะครับไม่ใช่ทั้งหมด
ครับ
ในจังหวัดหลายจังหวัดเนี่ยพอเขาคนที่เขาทำพื้นที่อยู่เขาก็อาจจะไม่ happy เพราะเขาเกิดความไม่สบายใจว่าเอ้ยอย่างนี้เขาจะได้ลงต่อไหมการทำงานการเมือง
อ๋อเข้าใจละ
อ๋อเปิดตัว
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นฟังสั้นสุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งก็คือไอ้ที่สามารถบอกว่าจะจูงมือสมาชิกใหม่มาให้ลุงป้อมเปิดตัวเช็คไปเช็คมาปรากฏว่า กลุ่มของพวกเขาวางตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครสสพปชรในสมัยหน้าแล้วบังเอิญเนี่ยหลายๆพื้นที่ก็มีคนของเราอยู่ถูกไหมฮะ
มันชนกัน อืม
ไม่ใช่คนของเราคนของพรรคครับคือ
คนของพรรค
อ๋อคนของพรรคก็มีอยู่แล้ว
มีคนของพรรคที่เขาทำพื้นที่อยู่แล้ว
เอาครั้งที่แล้วเราก็สู้กันมามันมีคนลงอยู่จะไม่ใช่คนพวกนี้ถูกไหมฮะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ใช่ค่ะพอเปิดตัวมันก็เลยซ้อนกันใช่ไหมคะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
มัน
อืม
เข้าใจแล้ว
ซ้อนกันถ้าคุณทำอย่างนี้เท่ากับคุณไล่คนในนั้น
พรรค ก็พรรคแตก
คนเก่าอ่ะ
ออกแล้วในพื้นที่
ถ้าทำแบบนี้พรรคแตก
พรรคแต่คนเก่าที่ทำพื้นที่มาก็
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วสมาชิกใหม่ที่จะจูงมือมาให้ลุงป้อมเจิมเปิดตัวเนี่ย
อืม มันซับซ้อนกับพื้นที่เดิมเขา
ก็คือ คนที่เขาวางตัวให้เป็นว่าที่ผู้สมัครสมัยหน้า
ถ้าคุณจะบอกว่าคุณแค่หาสมาชิกพรรคเพิ่มเนี่ยผมถามว่าคำสมาชิกทุกงานมาตรฐานพรรคพลังประชารัฐคือถ้าจะรับสมาชิกที่ไหนต้องใส่เสื้อทุกคนมันทำได้เหรอครับ
อืม
ถ้าการใส่เสื้อในภาพลักษณ์ทางการเมืองก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าแปลว่าอะไร
ลงสมัคร
แปลว่าว่าที่ผู้สมัคร
อืม ลงสมัครอ่ะ
ถูกต้องครับแล้วถ้าคุณเอาเข้ามาแล้วคุณไม่ได้สมัครเขาจะมาไหมครับ
อืม ไม่มาหรอก
โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วทีนี้คุณไผ่
อืม
ลุงป้อมสั่งการให้จบปัญหานี้อย่างไรครับเห็นได้ข่าวว่าสั่งให้คุณวราเทพผอ.พรรคกับคุณสันติรองหัวหน้าพรรคร่วมกันไปเจรจากับสามารถใช่ไหมฮะ
ผมว่าไปพูดคุยครับไม่ได้เจรจาหรอก
อ๋อให้ไปพูดคุยทำความเข้าใจ
ไปพูดคุยไปพูดคุย
อืม
ไปพูดคุยครับไปพูด
ค่ะ
ถ้าไม่จบก็ต้องจบใช่ไหมฮะ
ต้องจบครับเรื่องนี้ยังไงต้องจบ
อืมแต่จะจบยังไง
ถ้าไม่ยอมจบมันก็ต้องจบ
เออ
ครับ
คำถามสุดท้ายครับเห็นเมื่อวานคุณไผ่บอกว่าถ้าพูดถึงสสของพปชรเนี่ยวันนี้มันไม่ใช่มีแค่40จริงๆมันมีแค่50งอกมาจากไหนอีก10ครับ
ค่ะ
มีครับมีครับมีแน่นอนครับ
อืม
มีแน่นอน
หมายถึงมาจาก
ขณะนี้เลยฮะขณะนี้เลยฮะ
ถ้าผมพูดผมพูดตอนเนี้ย แล้วมันจะดีเนี่ยเอางี้50ที่มีเนี่ยไม่ได้มาจากพรรคร่วมครับ
ไม่ได้มาจากพรรคร่วมมาจากพรรค
ไม่ได้ไปช้อปปิ้งของเพื่อนครับ
โอเค
มาจากพรรค
ไม่ตกปลาในอ่างไม่ไปฉกส้มในตะกร้าของเพื่อนแต่จะมาจากพรรคฝ่ายค้านจบข่าวผมเข้าใจแล้ว
มาจากก้าวไกลเปล่าคะ
จบข่าว
<laughs> เอาตรงๆใช่ไหมคะ
ถ้าผมพูดเนี่ยมันจะดีไหมครับ
อ่ะไม่ต้องพูดเข้าใจตรงกัน
คุณไผ่ไม่พูดแต่เมื่อสักครู่เขาเข้าใจหมดแล้วล่ะครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณไผ่
สังคมเข้าใจ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
สวัสดีครับ
นะคะ
พี่อะไรพี่รอลาครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณไผ่ ลิกค์นะคะสสกำแพงเพชรค่ะพปชร
จำได้ไหมเราพูดในรายการ ถ้าก้าวไกลถูกยุบ
ค่ะ
จะมีสสก้าวไกลประมาณ9คนมาอยู่กับพปชรแต่ประธานโทษ
ไป
มาอยู่กับพปชรภายใต้สังกัดกลุ่มของผู้กองธรรมนัส
เฮ้ยงั้นก็พอดีสิ
ดังนั้นผู้กองธรรมนัสก็จะมี17สสเดิมบวกอีก9สสเป็น26สส
เป็น 26ค่ะ
ขณะเดียวกันในภาพที่เป็นทางการนะ
ภาพใหญ่ 40
ภาพใหญ่จาก40มันจะงอกเป็น49ถึง
ใช่
50ตัวเลขมันสอดคล้องกันหมดแล้วล่ะ
มันก็เลยรู้เลยว่ามาจากไหน